สิริมงคลจันขาวครับตัวแทนของศูนย์การเรียนชุมชนชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านแปกแซม สังกัดศูนย์ส่งเสริมการเรียนรู้ระดับอำเภอหรือว่าสกรนะครับหรือในนามที่เรารู้จักกันก็คือกศนเดิม ภารกิจของหน่วยงานก็คือการจัดการศึกษาให้กับทุกกลุ่มเป้าหมายในพื้นที่นะครับตั้งแต่เกิดจนตายหรือที่เราเรียกว่าการจัดการศึกษาตลอดชีวิต ซึ่งกลุ่มคนพิการคือกลุ่มเปราะบางและกลุ่มเป้าหมายสำคัญที่เราจะต้องจัดกระบวนการเรียนรู้ ซึ่งไม่ใช่การเรียนหนังสือโดยตรงแต่เป็นการจัดการศึกษาเพื่อพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับโดยในพื้นที่ของอำเภอเวียงแหงเราได้รับ การประสานงานจากมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก รวมถึงปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับดำเนินการในการส่งเสริมอาชีพคนพิการ ในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เรามีการส่งเสริมอาชีพคนพิการร่วมกับมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะครับโดยการ ส่งเสริมอาชีพให้กับคนพิการจำนวนห้าราย ซึ่งในกระบวนการคัดเลือกนะครับเราได้มีการหนึ่งประชาประชาสัมพันธ์ให้กับคนพิการในพื้นที่ในการเขียนใบสมัครเข้ามาเพื่อขอรับทุน สอง การให้คนพิการและครอบครัวนะครับได้นำเสนอแนวคิดวิธีคิดในการ ประกอบอาชีพในการรับทุนไปเพื่อประกอบอาชีพในการพัฒนาคุณภาพชีวิตนะครับแล้วก็ลำดับต่อมาเราใช้ การมีส่วนร่วมของหน่วยงานในพื้นที่ไม่ว่าจะเป็นกศนเดิมนะครับ อบตทั้งสามแห่งทั้งสามอปท สำนักงานปศุสัตว์สำนักงานเกษตรสำนักงานพัฒนาชุมชนโดยการมีส่วนร่วมของทุกหน่วยงานเนี่ยนะครับเอามาร่วมร่วมกันประเมินวิเคราะห์ดูศักยภาพของคนพิการที่ได้รับทุน และหลังจากนั้นพอมีการประเมินความพร้อมเราก็นำเจ้าหน้าที่แต่ละส่วนในรูปแบบของคณะกรรมการเนี่ยได้ลงไปติดตามประเมินผลให้คำแนะนำรายบุคคลในแต่ละพื้นที่ซึ่งมีความแตกต่างกันตามประเภทแล้วก็ตามอาชีพตามความถนัดของคนพิการที่ได้รับทุนนะครับในส่วนของอำเภอเวียงแหงในรอบปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับหลังจากการดำเนินงานของคนพิการลงไประยะหนึ่งเนี่ยเราพบปัญหาอุปสรรคเรื่องของ ทักษะของคนพิการในเรื่องทั้งในเรื่องของ การสื่อสารทักษะในเรื่องของการเดินทาง รวมถึง การประกอบอาชีพให้ประสบผลผลสำเร็จนะครับโดยรูปแบบของการใช้เทคโนโลยีสมัยใหม่ต่างๆเนี่ย มันเลยทำให้ กระบวนการการส่งเสริมการตลาดเนี่ยมันจะต้องใช้ระยะเวลาที่ยาวนานขึ้น ในส่วนของความสำเร็จที่เราเห็นชัดนะครับในของระดับอำเภอเองหนึ่งคือตัวคนพิการเนี่ย ได้เกิดกระบวนการใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะครับได้มีการออกกำลังมีคุณภาพชีวิตมีสุขภาพจิตที่ดีขึ้นมีสัมพันธภาพในครอบครัวที่ดีขึ้นนะครับมีกิจกรรมที่รวมร่วมกันทำกับสมาชิกในครอบครัวเนี่ยมากขึ้น แล้วก็ที่สำคัญคือเขามีอาชีพเขามีรายได้ที่สามารถที่จะพึ่งพาตัวเองได้เพราะลำพังเบี้ยพิการเดือนละเจ็ดร้อยบาทเนี่ยไม่สามารถที่จะเพียงพอกับการใช้ชีวิตในยุคปัจจุบันได้นะครับเราจะเห็นว่าผู้พิการหลายรายที่ได้รับการสนับสนุนทุนในปีนี้นะสามารถที่จะต่อยอดทั้งในเรื่องของการเลี้ยงสัตว์ มีการขยายผล ในเรื่องของจำนวนนะครับในเรื่องของการปลูกผักสามารถที่จะขายเป็นอาชีพสร้างรายได้มีเงินเก็บ เมื่อมีเงินเก็บแล้วสามารถนำเงินที่ได้เนี่ยนะครับมาปรับปรุงสภาพบ้านให้มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถ เดินทางไป รักษาไปดูแลสุขภาพที่โรงพยาบาลได้สะดวกขึ้นนะครับมีผู้ดูแลที่ ลดภาระค่าใช้จ่ายลงทำให้เขาสามารถที่จะ มีสัมพันธภาพในครอบครัวที่ดีขึ้น
สวัสดีครับ ผมนายสถาปนานันตานะครับ งานสวัสดิการสังคมองค์การบริหารส่วนตำบลเมืองแหง ครับเป็นผู้ประสานงาน โครงการความมั่นคงทางอาหาร ครับวันนี้เราจะมาบ้านผู้พิการครับนายแดงชิงะเป็นผู้พิการประเภทสามนะครับด้านการเคลื่อนไหวและก็ร่างกาย นะครับเดี๋ยวเชิญตามผมมาได้เลยครับมาบ้านนายแดงชิงะครับ ครับ ในส่วนของผู้พิการนะครับ คนนี้ก็ ลุงแดงชิงะนะครับเป็นผู้พิการ แล้วก็ คนนี้เป็นผู้ดูแลนะครับเป็นลูกชายของลุงแดงชื่อสอนชัยชิงะ แล้วส่วนคุณแม่ชื่อแม่มาลีกะพอครับ
เสียบิลานี่
ก็ โครงการที่ ได้ยื่นขอไปที่ประสานงานไปอ่ะมีอยู่จำนวนสิบราย ทีนี้ทางที่ประชุมระดับอำเภอน่ะเราได้คัดมาเป็นจำนวนห้าราย ลุงแดงก็เป็นหนึ่งในห้าครับ ที่ของงบประมาณ ในโครงการ ครับในส่วนของความพิการของลุงแดงชิงะนะครับเป็นผู้พิการประเภทสามครับเป็นทางด้าน การเคลื่อนไหวแล้วก็ร่างกายนะครับ ลุงแดงได้รับอุบัติเหตุเมื่อประมาณสามสิบหกปีที่แล้ว ก็ตอนแรกหมอบอกว่าจะอยู่ได้หกเดือนจนป่านนี้ลุงแดงก็ยังอยู่ครับ หลังจากที่ลุงแดง เป็นผู้พิการนะครับ ทุกวันนี้ก็ ยังสามารถออกไปไหนมาไหนได้ แต่ว่าแกแกจะเดินไปด้วยตัวเองไม่ได้นะครับ ก็จะ อาจจะต้องให้ลูกชายพาออกไปนะครับ ในส่วนของการประกอบอาชีพเนี่ย ก็แกอยากจะทำเกี่ยวกับงานทางด้านการเกษตรการเลี้ยงหมูปลูกผัก แต่ว่าด้วยสภาพร่างกายแกแกตอนนี้แกทำไม่ได้นะครับ ก็จะมีผู้ดูแลซึ่งเป็นลูกชาย ฮะของนายสอนชัยนั่นแหละ <coughs> แกจะเป็นคน ไปดำเนินการในการทำเอางบประมาณจากโครงการเนี่ย เอามาบริหาร ทำโครงการเลี้ยงเลี้ยงหมูเนาะเลี้ยงหมูแล้วก็ ปลูกผัก ซึ่งก็จะเป็นเป็นรายได้ให้กับลุงแดง
ครับผมงวดที่ได้นะครับไป แปลงข้อหมูนะครับแล้วก็ซื้อแม่พันธุ์หมูครับแล้วก็ ซื้ออาหารหมู เอาไว้เลี้ยงเพื่อ ถ้ามีลูกหมูนะครับนั่นเนาะ เราจะขยายต่อพันธุ์ถ้าได้แล้วก็เราจะไปขายเป็น
ขายลูกหมูครับ
รายได้เสริม นะครับ แล้วก็ อีกอย่างหนึ่งก็มี ที่ทำให้หลายอย่างอยู่ครับ ที่แปลงลงเรื่องนี่ ก็ทำแล้วก็ ปลูกผัก
ปลูกผักนี่แปลงห้อง
ปลูกหลายอย่างผักชีผักกาดมีหลายอย่างครับ
ในส่วนของการเลี้ยงหมูครับ ช่วงแรกเนี่ย ซื้อแม่พันธุ์กี่ตัวครับ
ซื้อหกตัวครับ
หกตัว แล้วผลผลผลิตที่ที่ได้ออกมา แม่หมูตัวนึงเนี่ยจะจะได้ลูกประมาณเท่าไหร่
ประมาณสัก แปดถึงสิบตัวครับ
อ๋อถ้าสิบตัวสิบตัว
ตัว
ถ้าสิบตัว แม่พันธุ์หกตัวก็จะได้ประมาณห้าหกสิบตัวนี่เนาะ
อ๋อ
อ่าแล้วก็ตอนนี้เริ่มมีรายได้เข้ามาแล้วเนาะจากการได้ขายลูกหมู
ครับผม
แล้วคุณภาพชีวิตเป็นไรบ้างครับดีขึ้นก็
ดีขึ้นครับ
ดีขึ้น ก็ยัง อันนี้ก็มาเจอแล้วนี่มาหันแปลงต้นหลังคา
ครับผม
ก็อันนี้เอามาปรับปรุงใหม่
ครับผม
อ่า <coughs> ได้แปลงห้องน้ำแปลงอะไรอย่างใหม่เนาะ
ครับผม ครับผม
แล้วแต่ก่อนนายสอนชัยทำอาชีพอย่างครับ
เมื่อก่อนนี้ไปทำงานที่เชียงใหม่ครับ
อ๋อแล้วก็
รับจ้างทั่วไปครับ
แล้วก็มีคนดูแลลุงแดงเนาะ
ครับผม อยู่กับแม่ของคนเนี่ยเมื่อก่อนนะ
แล้ว แล้วอืมสภาพความเป็นอยู่แต่ก่อนนี้เป็นไรบ้างครับ
ยากครับ ราคานี่เป็น
อืม
ใบตองครับ
อืม ครับแล้วตอนนี้ก็งานที่เชียงใหม่ไม่ได้ทำแล้วเนาะ
ครับผมไม่ทำกลับมาอยู่กับพ่อ
กลับมาทำงานที่นี่ อืม
เลี้ยงดูพ่อครับ
อ๋อ ดีคิดว่าดีกว่าโครงการนี้
ดีครับดีมากเลยครับพี่
ครับ ทำทำให้มีเวลาได้อยู่ด้วยกันเนาะ
ครับผม
ครับมีเวลาได้ได้ดูแลพ่อ
ครับ
ไอ้สอนชัยคิดว่าโครงการเนี้ยที่ได้เงินเอามาทำตรงเนี้ยนะครับ อ่าเป็นการเพิ่มภาระ จากงานที่ทำประจำที่ที่เราไปรับจ้างไปทำอย่างนี้พ่อก่อน
ไม่ครับ
เดี๋ยวยังมีเวลาเหลืออยู่เนาะ
ครับผมมีเวลาครับมีเยอะแยะครับ ที่ได้โครงการนี้ก็ได้บุญขนาดครับ ขอบคุณครับ ทางบริษัท ออโต้เอ็กซ์จำกัดนะครับแล้วก็
โครงการ
โครงการ ความมั่นคง
ทางอาหาร
ทางอาหารนะครับแล้วก็ขอขอบคุณ อบต เมืองแห่งนะครับ ทุกท่านนะครับที่มาช่วยเหลือสนับสนุน ในการช่วยเหลือคนพิการนะครับขอให้ โครงการนี้ครับมีต่อเรื่อยๆนะครับแล้วก็ก็ขอให้นะครับบริษัทนี้นะครับช่วย เหลือผู้พิการนะครับให้ คนอื่นนะครับ ได้ มีรายได้เสริมและให้กำลังใจให้คนพิการ ได้มีความ อบอุ่นและก็ พัฒนาทางด้านร่างกายนะครับและจิตใจให้ดีขึ้น และก็ขอให้ ทุกท่านนะครับมีความ เจริญก้าวหน้า และช่วยเหลือ ผู้พิการคนอื่นๆต่อๆไปนะครับ
你把蛮久那个。
ครับจากนี้ไปเดี๋ยวผมจะพาไปที่ โรงเรือนที่เลี้ยงหมูนะครับแล้วก็ ฟาร์มที่ปลูกผักที่ นายสอนชัยนะครับได้ไปทำการ เพาะปลูกไว้ครับเดี๋ยวตามผมมาแล้วกันครับ ครับตอนนี้เราได้เดินทางมาถึง สถานที่ครับเป็นสวนของนายสอนชัยครับ ครับ <clears throat> สำหรับตรงนี้ก็เป็นโรงเรือนนะครับที่ได้งบประมาณมาจัดทำแล้วก็ ซื้อหมูแม่พันธุ์มาหกตัวนะครับ ตอนนี้ กำลังตั้งท้องอยู่ตัวหนึ่ง <clears throat> ช่วงก่อนนี่ได้ได้ผลผลิตไปแล้วรอบหนึ่งแต่ให้คุณพี่สอนชัยรายงานแล้วกันครับ ว่าเอาเงินทำอะไรบ้าง
งวด ที่ เลี้ยงงวดที่แรกนะครับ ขายแล้วครับแล้วก็ได้เงินไปสร้าง ปลูกบ้านให้พ่อครับ
บ้านที่เมื่อกี้เนาะ
ครับผม
กับหมู <clears throat> พวกนี้เป็นสายพันธุ์อะไรครับนี่
พันธุ์พื้นบ้านนะครับหมูดำครับ
เป็นหมูดำ
ครับผม
ชาวบ้านนิยมเอาไปเพาะเลี้ยง
ครับผม
เพราะแถวนี้ที่นี่เขาว่าเขาจะ
แล้วก็ขาย
เอาไปเลี้ยงเลี้ยงตามบ้านนี่แหละครับ
ขายด้วยครับ
จะมีอยู่ตัวที่ตั้งท้องอยู่นี้ด้านนี้ครับ
หลังจากที่คนพิการได้รับทุนงวดที่หนึ่งนะครับเราก็มีกระบวนการให้คนพิการได้มีการดำเนินการจัดซื้อจัดจ้างตามโครงการแล้วก็มีเจ้าหน้าที่นะครับเจ้าหน้าที่ที่ในรูปแบบของคณะกรรมการเนี่ยลงประกบรายบุคคลอย่างเช่น ปศุสัตว์สำนักงานเกษตรนะครับลงไปให้คำแนะนำในการประกอบอาชีพเพื่อลดความเสี่ยงจากภูมิอากาศจากโรคติดต่อต่างๆโดยในการจัดการเรียนรู้สำหรับคนพิการนะครับถามว่าคนพิการได้อะไรจากตรงนี้ในฐานะของหน่วยการจัดการศึกษานะครับเราได้ใช้กระบวนการให้คนพิการทั้งห้ารายเนี่ยที่ประกอบอาชีพ ที่ได้รับทุนแตกต่างกันทั้งในเรื่องของการปลูกพืชการเลี้ยงสัตว์การปลูกผักต่างๆเนี่ยให้เกิดกระบวนการเรียนรู้กันและกันโดยการใช้การกระบวนการการจัดการเรียนรู้แบบไขว้เราเอาคนพิการทั้งห้ารายเนี่ยลงพื้นที่เพื่อเยี่ยมดูกิจกรรมของแต่ละคน สิ่งหนึ่งที่ได้รับก็คือเขาได้เห็นความแตกต่างและเขาเอาความความ อะไรศักยภาพที่แต่ละคนมีเนี่ยเอามาปรับใช้ต่างคนต่างฝ่ายต่างเรียนรู้และให้คำแนะนำซึ่งกันและกันและเขาเห็นจุดเด่นของแต่ละคนที่ทำเขาก็เอามาประยุกต์ใช้แล้วก็เรามีการใช้กระบวนการเอาคนพิการเนี่ยมาสรุปบทเรียนถึงถึงสิ่งที่เกิดขึ้นซึ่งเป็นระหว่างการดำเนินงานเนี่ยให้คนพิการได้เรียนรู้ร่วมกัน แล้วก็เราก็เอาตัว เจ้าหน้าที่คณะกรรมการของเราเนี่ยลงไปเยี่ยมลงไปติดตามและคณะกรรมการก็มาสรุปผลเพื่อที่จะวางแผนแล้วก็ลดช่องว่างลดความเหลื่อมล้ำในของปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ให้เกิดความยั่งยืนต่อไปนะครับ ในนามของศูนย์ การเรียนชุมชนไทยชาวไทยภูเขาแม่ฟ้าหลวงบ้านแปกแซมนะครับแล้วก็สกรเชียงใหม่รวมถึงทุกหน่วยงานไม่ว่าจะเป็นอบต.เปียงหลวงอบต.เมืองแหงเทศบาลตำบลแสนไหรวมถึงทุกหน่วยงานในรูปแบบของคณะกรรมการ สนับสนุนการทำงานของคนพิการอำเภอเวียงแหงขอขอบพระคุณบริษัททุกบริษัทนะครับที่ให้การสนับสนุนในเรื่องของอาชีพคนพิการรวมถึงมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมนะครับที่ได้เป็นหน่วยงานประสานสำคัญเลยตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า หกสิบหก หกสิบเจ็ด และคาดหวังว่าในปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็ปีต่อไปนะครับในพื้นที่ของอำเภอเวียงแหงซึ่งเป็นพื้นที่ห่างไกลซึ่งเป็นพื้นที่ที่เป็นพื้นที่ที่ชายขอบการทำงานของหน่วยงานเนี่ยไม่ค่อยจะเข้าถึงเท่าไหร่ทำให้คนพิการเนี่ย ไม่ได้รับสิทธิ์เท่าที่ควรนะครับจะได้รับการสนับสนุนจากบริษัทแล้วก็ได้รับ การประสานงานจากมูลนิธินวัตกรรมทางสังคมตลอดไปขอบคุณมากครับ